พักผ่อนหย่อนใจบ่ไกลฮอดชุมแพเยเอแล่สสิมาฮอด2ชั่วโมงก็บ่ไกลปานใดเดตอนแรกตั้งใจว่าสิไปภูผาม่านเลยมาจอดแวะพักอยู่อั่นชุมแพก่อน feel แบบบ้านสวนเลยมีภูเวียงอยู่ทางหลังเรียงกันหลายไส้ก่อนอื่นข่อยสิพาไปเบิ่งทางในห้องก่อนคืนละ1,600ห้องบักใหญ่อาหารเช้าให้พร้อมมีทีวีตู้เย็น Netflix พร้อมเด้อเตียงนอนก็นุ่มดีคือหยังนี่ข้างในเขาเจ้าตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นมีมุมถ่ายรูปบักหลายหม่องเบิ่งที่หลามาพักจักเดือนหนึงคือสิฟินดีเนาะบรรยากาศภายในห้องเขาเจ้าก็ดีคักมีหม่องให้นั่งกินขนมขบเคี้ยวพร้อมมีตู้เย็นนี่ก็กินได้เบิดยกเว้นน้ำอัดลมเด้อแต่เอามาไว้บริการเสริมจ่ายเงินเองมีทั้งเกิบคีบมีทั้งสลิปปงสลิปป้าห้องน้ำก็ย่างกว้างที่สำคัญมีแปรงสีฟันให้พร้อมทั้งครีมอาบน้ำแชมพูครีมนวดครบแบบบ่ต้องขนหยังมาเลยมาแตะโตก็ได้ปกติราคา1,600นี่บ่มีแปรงสีฟันเด้อจ้าข่อยประทับใจหม่องนี้ล่ะหม่องเพิ่นมีแปรงสีฟันให้ขนมข้าวต้มก็บ่แม่นน้อยนี่กินได้เบิดมีทั้งกาแฟโอนต่อกับวันกินมีบักทั่วดินขนมให้กินพร้อมนั่งโจะอยู่นี่บ่ออกไปไสก็ได้ต้องข่อยมามันหน้าฮ้อนว่าตกแลงมาบรรยากาศก็ดีอากาศเย็นๆนกรมาฮอดเมียเอแลขอนอนก่อนชั่วโมงหนึงข่อยก็ย่างออกมาชมวิวทางนอกบรรยากาศยามนี้ประมาณ5โมงแลงตู้นี่เขาเจ้าหูดเข้าข้างได้แต่ว่าวางต้นคลิปข่อยเปิดแงกออกมาทางพี่มารอบนี้จังฮู้ว่าอ๋อมันตู้จังซี่ก็ได้เนาะโอ้ยจะแม่นบ้านนอกข่อยก็ได้ข่อยละมักบ้านพักเขาเจ้าเป็นตาเฮ็ดไว้หน้าจากหลังเนาะบรรยากาศดีคักเบิ่งเขาเจ้าจัดโต๊ะไว้ท่าให้ปาร์ตี้พร้อมมีทั้งที่พักคาเฟ่เห็นมีเรือคายักพร้อมเด้ออยู่มุมนั้นไว้ถ้าพายบรรยากาศบ้านสวนของแท้มีสระน้ำมีน้ำพุบู๊บู๊ขึ้นหม่องนี้พร้อมได้ยามแลงเขาเจ้าเปิดแฮงตะเวนตกดินนี่แฮงงามคักข่อยละมักมักชินกรนอนหลับข่อยก็มาย่างเล่นอยู่ผู้เดียวปกติข่อยต้องใส่ชินกรทายเด้พระอาทิตย์ตกดินอยู่หลังภูเวียงเรียงกันลายสายออกไปฮอดพุ่นงามคักไปลงน้ำข้างนี้เขาเจ้าก็มีสระบัวพร้อมมุมถ่ายรูปก็บ่แม่นน้อยยามแลงบรรยากาศก็เย็นๆหลังคาหน่อยๆบ่นั่นคาเฟ่เขาเจ้าเด้ปกติเขาเจ้าปลูกข้าวหม่องนี้มันแล้งบ่มีข้าวน้ำบ่พอปลูกมันเขาเจ้าเลยบ่ปลูกเมื่อข่อยไปคาเฟ่เขาเจ้าหยุดเจ้าซ่อมหลังคาต่อเติมอยู่เบิ่งสระบัวที่ละโอ้ยอ่อนดอกบัวเขาเจ้าดอกหนางามค่ะข่อยละมากินหลายบัวโป่งนี่ย่างซองเบิ่งอยู่หมากมันบ่สมบูรณ์ปานใดเลยบ่ได้เก็บสูดอากาศให้เต็มปอดได้มีแรงกลับไปทำงานต่อก็ตั้งกล้องย่างเด็กๆๆอยู่ผู้เดียวเลยตัวนอชินกรบ่มาถ่ายให้หม่องกินข้าวเช้าเด้นี่บรรยากาศมีอูแขนอ้อมเลยข่อยละมักแฮงก็แม่นหม่องนี้ล่ะหม่องมีอูให้นอนชิงช้าให้นั่งมันซอยเติมพลังเฮาได้หลายอีหลีหม่องสะพานนี่ก็เป็นท่าถ่ายรูปงามเจ้ามีเต็นท์กระโจมให้พร้อมเด้อแต่ตอนนี้เขาเจ้าปิดปรับปรุงพายุพัดก็นำมันเต็นท์กระโจมเพิ่นตรงคลองบัวเขาเจ้าที่ล่ะเห็นสันเขาภูเวียงแล้วก็มีเสียงพระอาทิตย์ตกดินอีกมันแม่นหน้าหนาวมีหมอกขึ้นยามฝนตกก็มีหมอกขึ้นพร้อมเพิ่นว่าจะพันหน้าข่อยละมักบรรยากาศแฮงหลายเอิ้งชิงช้าหม่องนี้ข่อยนั่งได้เบิดมื้อเด้อเอาเว้าอีหลีอาตั้งกล้องข่อยนอนหลับข่อยก็ไปเสียบกกไม้ไว้แล้วก็ถ่ายแล้วก็นั่งโอนโอนโตนโอนโตนอยู่นี่ล่ะนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกดินมันมีกาแฟดูดฟินๆก็สิดีเนาะเสียดายเขาเจ้าปิดปรับปรุงอยู่ที่พักลับๆบรรยากาศดีๆก็มีคาเฟ่อยู่ในนี่พร้อมทางเขาก็แคบอยู่ในซอกอยู่ในหลืบแต่ว่าคันผู้เจ้าได้เข้ามาแล้วรับรองประทับใจสำหรับสายมักธรรมชาติบ้านป่าบ้านสวนจังซี่โอ้ยแค่มีภูเขาอยู่หลังเฮียนนี่ก็สุดยอดแล้วอีหลีข่อยมักแฮงบรรยากาศจังซี่นั่งได้หมดมื้อบอกเลยเนี่ยผู้เจ้าเห็นเรือเขาเจ้าบ่เรือคายักเปิดน้ำพุพายอ้อมหันก็ได้ตำบักหุ่งแล้วก็ตำแซ่บๆแมงกีซ้อนนี่ข่อยเอามานำเด้ออันนั้นเอิ้นอีหยังบุสีส้มๆน่ะแซ่บๆจิ้มกับอันซอสขาวๆเพิ่นน่ะแซ่บแฮงแล้วก็มีหมุงมีหม่ำพร้อมเกินอาหารเฮาก็สั่งเอาหมูกระทะเขาเจ้าก็มีขาย กระทะจังซี่ข่อยบ่เคยเห็น แต่ว่าปิ้งแซ่บ อันนี้กุ้งข่อยซื้อนำทางมา คนละ 400 ก็โตใหญ่อยู่ บอกเขาเจ้า เขาเจ้าเตรียมแนวอันปิ้งย่างไว้ถ่าพร้อม เที่ยวแบบมาปาร์ตี้กับหมู่มาพักผ่อนน่ะนะ มาเป็นครอบครัวก็ได้เด้อ อีหลีเหมาะแฮง สนามหญ้าเขาเจ้าหญ้างามงาม หญ้าหนาดีจนว่าข่อยว่าหญ้าปลอมพุ้นแหล้ว แล้วก็สิมีบอดี้การ์ดสามสี่ตัวมานอนเฝ้าพร้อมยามมื้อแลง เขาเจ้าก็ตาฮักตาฮัก ชินกรก็เป็นแผนกย่างกุ้ง ข่อยก็กินจนพุงกาง เคียงหมูกระทะย่างนี่ฟินๆเลย ซูซ่าซูซ่าซูซ่า ย่างแหมๆ กระทะแบบนี้ย่างตาแซ่บตาแซ่บ ข่อยสิไปหาซื้อมาไว้อยู่ เคยเห็นกระทะแบบนี้เด้ มันดีหม่องเขาเจ้ามาค้างเตาแก๊สน้อยได้นี่ล่ะ เออ เข้าท่าตัวล่ะ แต่มีไว้จักอันอยู่ หมูกระทะเขาเจ้าก็แซ่บเด้ แต่ว่าน้ำจิ้มติดหวานไปหน่อย แต่ก็พอได้อยู่จ้า เข้ากับบรรยากาศยามมื้อคืนคัก เบิ่งกุ้งย่างข่อยหัวมันๆซะแล้ว เบิ่งภูเขาอยู่ทางหลัง บรรยากาศนี่สุดฟิน โอ้ย ข่อยเว้าคำนี้หลายเทื่อแล้ว ข่อยชอบบรรยากาศแบบนี้ บอกเลยว่าอยู่ได้เป็นเดือน อยู่ทั้งเดือนก็ได้ ชินกรเต็มใจเด้อ สิรอดมาอยู่จักเดือนอยู่ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้า 9 โมง ย่างลงท่งหาเลาะกินข้าว เจ้ามีอาหารเช้าให้ฟรีพร้อม ได้ขี้ตาได้ก็ตื่นมาหากินข้าวโลด แต่ถ่ายรูปจักหน่อย เพราะว่าชินกรบ่มาถ่ายข่อยมื้อวาน ย่างต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กไป เธอ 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 จอดหม่องนี้ก่อน อย่าฟ้าว เนี่ยหม่องนี้เจ้าบ่ถ่ายรูปให้ข่อยมื้อวาน มามื้อนี้มาถ่ายให้ข่อยก่อน ข่อยอยากนั่งชิงช้าถ่ายรูปงามๆหม่องนี้ เดี๋ยวเห็นคาเฟ่น้อยเขาเจ้าพร้อมอยู่กลางไฮ่นา กับบรรยากาศภูเวียง ก็มีสระบัวทั้งข้าง หนองน้ำด้านหลัง แล้วมีหม่องกินข้าวอยู่นี่ หม่องกินข้าวเขาเจ้าบรรยากาศดีๆ มันบ่ฮ้อนปานใดเด้อ 9 โมงนี่เย็นดี หลังคาเขาเจ้าใส่ใบหยังบุ หลังคาใบจากที่เขาเจ้าเอิ้นบ่รู้คือกัน เพราะว่ามันเป็นใบไม้ เป็นใบยาวๆ คือใบกาบักพร้าว ที่สำคัญมีอู่แขวนอ้อมเลย เจ้าเตรียมแนวกินไว้ถ่าแล้ว ข่อยนัดเพิ่น 9 โมง แต่ว่านานลงมา ข้าวต้มเลยเย็น เพิ่นก็เลยเอาไปอุ่นให้ใหม่ นอนถ่ากินข้าวต้มฟินๆ อู่ก็มีหลายแบบ มีทั้งตาข่าย มีทั้งผ้า ก็มีแบบชิงช้าให้นั่ง ต้มกุ้งโตบักใหญ่ อิ่มกะตักได้อีกเด้อ เขาเจ้าต้มมาให้หม้อบักใหญ่หนึ่ง กระเทียมเจียวก็มี พริกผอกพริกผงก็มีให้ปรุง ใส่ผักสอกผักชีเข้าไป โอ้ย แซ่บหลาย ไปละสะออนกุ้งเพิ่นโตบักใหญ่เทิงหวาน เมื่อคืนเขาเจ้าเฮ็ดยำให้กินก็แซ่บ ข้าวต้มผัดให้อีกถาดบักใหญ่หนึ่ง น้ำกระจอกกระเจี๊ยบก็มี เจ้าบริการดีอีหลีเด้ แบบได้แบบนี้เลย อาหารเช้าข่อยถามเพิ่น มันสิมีแบบอเมริกัน มีไส้กรอกอิหยัง ตู้ข่อยเอาเซตข้าวต้ม เมื่อคืนเขาเจ้าเฮ็ดบักม่วงเบาแช่อิ่มให้กินแซ่บแซ่บ แซ่บหลายจนลืมถ่ายไว้ ข่อยละถามเพิ่นเฮ็ดขายบ่ ข่อยอยากอีก เพิ่นว่าบ่ขายพะนะ สีดาไส้แดงนี่ก็แซ่บแฮง บักแตงโมก็ยังหวาน สีดาเพิ่นปลูกเองพร้อมเพิ่นว่า ได้หลายจนว่ากินบ่เบิด ข่อยขอห่อกลับพุ้นแหล้ว เสียดายแม่ ได้หลายแฮง ขนมอันนี้เพิ่นก็แซ่บ เขาเอิ้นอีหยังก็บ่รู้ คัพเค้กมั้ง แต่ว่าแซ่บแฮง ที่เด็ดแม่นข้าวต้มผัดดอกอัญชัน ใส่ไส้กล้วยแซ่บแซ่บ กินบ่เบิดข่อยก็ห่อเมือเฮือนแล้ว ข่อยเสียดายเนาะ มันแซ่บแหม กินข้าวต้มหมดถ้วยบักใหญ่ ชินกรกินอิ่มแล้วก็มานอนหลับ มานั่งอู่ชิงช้าถ่าเป็นชั่วโมง ลมมันเย็นซวยๆเข้ามาเนาะ ชินกรหนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อน นอนหลับซะซั่นตั๊ว ส่วนข่อยนี่ก็เห็นอู่บ่ได้ พร้อมที่สิเอนกายตลอดเวลา ไปไสก็เหลียวหาแต่อู่ หาแต่ชิงช้าไว้ถ้านั่งถ้านอน ไปอยากมีจังซี่อยู่เฮือนเด้ แป้งเขาเจ้าก็ปูออกบักยาว หลังคาก็เป็นใบไม้ ก็มีอู่หลากหลาย ให้เลือกนอน มักอันใดนอนหม่องหั้น เว้าซื่อๆซะจังซี่นอนได้เบิดมื้อ นอนกินลมชมวิวเบิ่งภูเขา อยู่ชุมแพขอนแก่นหม่องนี้มีหม่องอันน้ำตกพร้อมเด้อ ก็อยู่ใกล้พัทยา 2 แต่ว่าข่อยบ่ได้ไปจักหม่อง พาแต่มานอนอู่เล่นอยู่นี่ล่ะ รอบหน้าข่อยกายไปเลย ข่อยก็สิกลับมาแวะหาลาวอีก เจ้าของที่พักลาวก็ใจดีใจดี เป็นกันเองคือหยังนี่ พักก็ราคาบ่แพง คืนละ 1,600 แล้วก็มีอาหารเช้าให้แบบจุกๆ จุกหลายจนได้ห่อเมือบ้านพุ้นแหล้ว ได้หลายแฮง เวลาข่อยก็มาปลุกชินกรเมือเฮือนเฮาปะ นี่เขาเจ้าห่อให้ถุงหนึ่งพุ้นนะ ได้หลายอีหลีเด้ ข่อยบ่ได้เว้าโพด เป้ยริมภูอยู่ชุมแพขอนแก่น ผู้ใดกายไปกายมาก็มาแวะเบิ่งเด้อ เป้ยริมภูมีคาเฟ่พร้อมเด้